แห่รถไม้แกะสลักของดีอำเภอแม่ทานะเจ้า
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ผู้กุคนครับ
ในงานมหกรรมไม้แกะสลักและของดีอำเภอแม่ทาเตือตีซิปนะเจ้า
บอกว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะครับเนาะ วันนี้ก็มาพักกับลุงเกษม sereesak เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ
อันนี้ต้องบอกว่าถ้าเฮาบอกว่าง วางเว้นช่วงของโควิดนี่น่าจะเป็นเตือตี
วันนี้นะครับ ก็
สิบสามสิบสี่ไปละนะเจ้าซึ่งก็เป็นงานประจำปีตีสำคัญของพี่น้องบ้านเฮากันตัวนะเจ้า
เพิ่นมีงาน โอท็อปนะครับ งานโอท็อปของ ครับ อำเภอแม่ทาครับ
ปิ๊กมาในส่วนของขบวนแห่ไม้แกะสลักนะเจ้าใน
ไม้แกะสลักอย่างต่างๆนานานั่นแหละครับ
ใน ปีนี้นะเจ้าก็จะมีทั้งหมด
ก็มีโอกาส ได้มาแอวนะครับเนาะ
อยู่สิบขบวนด้วยกันนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นตัง
ก็จะมาบันทึกภาพ เออครับพ่อแม่พี่น้องได้พอได้ชม
เทศบาลทาป่าดุกเทศบาลทาศพชัยเทศบาล้ทาขุมเงินองค์การบริหารส่วนตำบลทาแม่รอดเทศบาลตำบลทากาดเทศบาลตำบลทาศพเศร้า
ครับ อ่าตอนนี อ่าเพื่อนก็ กำลังตั้งขบวนนะครับ โอ้นะครับ เดินขบวนมา
เทศบาลตำบลทากาดเหนือสหกรณ์บริการแกะสลักไม้แม่ทาจำกัด
ตอนนี้ก็ มีประชาชนนะครับเนาะ
แล้วก็เทศบาลตำบลทาทุ่งหลวงนั่นเองนะเจ้า
อ่า กำลังมา รอดูขบวนนะครับ
โดยในการประกวดนั่นก็จะมีเกณฑ์
อ่าเอามา ดูด้วยกันก็ได้เนาะครับ
การตัดสินนะเจ้า
ครับอันนี้ก็สีสัน นะครับ บรรยากาศ ข้างๆงานครับภายในงานก็ได้ครับเนาะครับ มีประดับประดา โคมไฟอย่างต่างๆสวยงามครับ นี่ก็เป็นสถานที่จัดงานเพิ่นนะครับ โอ้มีไฟตุ๊กตามีไฟงามนะครับเนาะ เดินดูสักหน่อยเนาะครับเนาะ ครับนี่ก็ เข้ามาในงานเพิ่นเนาะครับ ขบวนก็ยังมามาถึงเจ้า ก็ทั้งนี้ก็มีนะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับเนาะ อ่าก็ก็ มาขายของนะครับ นี่ก็ภายในงานนะครับ ภายในงาน มีของกินของว่างนะครับมีลูกชิ้นมีอย่างนะครับเนาะไปหิวไปอย ยังก็ บางท่านนะครับกินได้ครับ เออแวะเขาหาที่ตั้งแกะสลักไปก่อน ครับนี่แหละหัวใจของงานครับ หัวใจของงานเนาะครับเป็น แกะสลัก เป็นโต๊ะนะครับ แล้วก็เอามาโชว์เนาะเป็นโต๊ะเป็นที่ที่นั่งเป็นตั้งนั่งนะครับ เป็นเก้าอี้วางเถอะ บอกไปเนาะครับเป็นตั้งบูธหลายอยู่ นี่ก็เครื่องซักสารนะครับ เออเป็นหมวก เป็นกระเป๋านะครับ โอ้ใบใหญ่ครับ สวัสดีครับครับ เออตั้งตั้งบูธกันหนักเนาะ ตั้งบูธหนักนะ นี่ก็เล็กๆน้อยๆครับ ก็งามนะครับเนาะ อ๋อ เป็นแกะสลักเป็นแมวเนาะ โอ้น่าฮักน่าฮักทั้งนั้นนะครับ นี่ก็ เป็นจ้างครับ จ้างน้อยจ้างใหญ่นะครับเนาะ ตัวน้อยๆก็มีครับ โอ้ฝีมือครับ ฝีมือแท้ๆ ก็เอามาตั้งมาโชว์กันนี่แหละครับงานนะครับเนาะ ครับ แต่ละที่แต่ละหนนะครับ แกะแต่ละที่ ได้แกะแต่ละ ฝีมือนะครับ ก็ งามเหมือนกันหมดนะครับเนาะ ครับบอกว่า เอ่อเพิ่นเอาหัวคิดที่ไหนฮะ หันหันในยังเป็นนี่เพิ่นก็แกะได้หมดอะครับ อ่า อ่า ครับทางนี้ก็เป็นโซน มีเป็นโซนเป็นโซนนะครับอันนี้โซนเสื้อผ้านะครับเนาะ อันนี้เป็นเอาเสื้อผ้า ครับมา มาโชว์มาขายตัวให้บ้านด้วยครับอ่ะ งามดีครับงามงามงาม ธรรมดา งานนี้ต้องมีเสียงลึกตึกตักฟองเนาะครับเนาะ เออ ขอตัวมาอภัยครับก็ต้องมีเสียงเพลงเสียงอย่างเข้ามาห้องครับ สวัสดีครับ อ๋อ <laughs> เออครับไรพอไปอะครับ มีแต่ของดีๆงามๆทั้งนั้นนะครับ โอ้โชว์วันนี้ครับเนาะ มีขายขนมขายอย่างนะครับ
เชื้อเห็ดพ่อ
ครับ
เห็ดโคนเห็ดห้า
อ่าทุกอย่างทุกอย่างมีหมดเนาะครับ นี่ก็ อ่า ก้าดอก ก้าต้นไม้นะครับ เป็น มะกรูดมะนาวอย่างมีหมดนะครับเนี่ยครับ มะพร้าวเนาะครับ มีทุกมีทุกอย่างครับมีเงาะมีอย่างโอ้มะยงชิด หลายอย่างครับก็มีป้ายติดหมดนะครับเนาะ มีทุเรียน มีมีมีก้าครับ ถ้าผ่านไปเอางานนี้นะครับก็ผิดหวังครับไปได้อย่างก็ได้หมดแหละครับ มีหมดครับทุกอย่าง เนาะ คุณตู้เกิดมาโชว์หมดนะครับ นั่นแหละครับ
ขอประกาศย้ายรถนะครับสอชิงยอยักษ์
หลายหลายหลายอันนะครับเนาะครับ อ่า
ยอยักษ์ สอชิง หกแปดเจ็ดแปดนะครับขออนุญาตย้ายรถตัวนะครับ
อ่า อันนี้ก็ขวางทางเพื่อนเนาะ <laughs> ธรรมดาครับ
ที่สระน้ำนะครับ
รถนักครับ
ตอนนี้รถทางในจะออกนะครับ รถทางนอกจะเข้าครับ
จะถ่ายให้หมดนี่มันมันมันเป็นไปไม่ได้ครับมันนักเกินครับ โอ้งาน ไปหิวไปอย่างกับทางนี้นะครับเฮ้ เฮ็ดเขย่า
หมดไปอย่างหนึ่งแล้วนะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เฟรนช์ฟรายหมดไปแล้วค่ะ
อ่าเส้นไฟก็หมดไปแล้ว
ฟรายหมดไปแล้ว
เหลือแต่เอี้ยครับไม่เหลือบรรนักแล้วครับ เออใครขยะกินอย่างก็ขอเชิญนะครับเข้ามาตั้งไหนครับ เออ เที่ยวงานแล้วก็ต้องเข้าในเนาะ โอ้มีหมดครับ เดี๋ยวครับเหมือนกับกาดมั่วครับโอ้ผัก ผักก็มีครับเนาะ โอ้หลายอย่างมีผักมีไม้ เอ่อมีของกินสุกของกินดิบครับมีหมดครับ ครับอ่าเดินดูของกินของว่างกันเนาะ ครับมี หลายอย่างครับของหนึ่งโอ้นักครับ มานี่ไผ่ถึงบักกั้นนะครับถ้าแบบได้กินข้าวมาก็ไปอยากครับมาแล้วครับ นี่ก็หลายอย่าง มีหลายอย่าง <laughs> ครับมีหลายอย่างเนาะครับ ครับมีชาเย็นนมเย็นโอ้ ครับนี่ก็เป็นซุ้มของแต่ละตำบลนะครับ นี่ก็ตำบลทาทุ่งหลวงเนาะครับเพื่อก็มีอย่างอี้มาโชว์นะครับเนาะ ตำบลทาทุ่งหลวง ก็เป็นแถวกันไปเนี่ยครับ อ่านี่ก็ตำบลทากาศนะครับ มีของแต่ละอย่างละอย่างนะครับ อ่ามาโชว์ครับ
เจ้าผักบุ้งกำโตโตมาละห้าบาทเจ้า
เดี๋ยวอันนี้เป็นผักบุ้งมาโชว์
บาทเจ้า
เดี๋ยว
ผักสลัด ผักปลอดสารพิษนะเจ้า
มาจะ มาจะใหญ่จะใหญ่เนาะ
เจ้า
วันทากาศ
ของเทศบาลทากาศเจ้า
วันทากาศ
ของคนพิการทำนะเจ้า
ครับผมโอ้เขาท่าเขาท่า
ปลอดสารเจ้า
อันนี้ก็ ตำบลทาโซเศร้าครับ โอ้โหมีอย่างที่ไหนเนาะตำบลทาโซเศร้าเนาะ โอ้ เอาเอวคอกันก่อน <coughs> มีกระเป๋าเนาะครับแต่ละตำบลนะครับซึ่งก็ มาเอี้ยครับมาโชว์มาอย่างกันเนาะ <laughs> ขบวนแล้วยังมาได้จ้ะ ขบวนยังมาเข้าได้เนาะ โอ้ นี่ก็ตำบลทาโซเศร้านะครับมีของแฮนด์เมดนะครับเนาะ เออ นี่ก็ ของตำบล เทศบาลตำบลทากาศเหนืออ่าอันนี้ทากาศเหนือครับ แล้วก็มีของโชว์ ครับเหมือนกันครับมี อันนี้ก็เสื้อผ้านะครับของปากยอนะครับเป็น เอามาโชว์มาขายนะครับ ของดีนะครับเนาะ อันนี้ก็
สวัสดีทุกท่านที่กำลังหลั่งไหลกันเข้ามาในงานของ
ตำบลทาซบชัยนะครับ
อำเภอแม่ทาหรือว่างานไม้แกะสลักนะครับ
ทาซบชัย
ประจำปี
มี
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ขนม
นะครับ ท่านสามารถเข้ามาอุดหนุนบัตรมัจฉากาชาดของเราได้นะครับ
มีอย่าง มาโชว์เหมือนกันนะครับ
เพียงบัตรละ
แต่หมอหัว
ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
เพิ่นไปไหนกันหมด
ท่านก็จะได้
<laughs> ครับคงจะไปอยู่ที่ขบวนนะครับเนาะครับ
มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลมากมายบนเวทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานไฟฟ้า จักรยาน เครื่องซักผ้ารวมไปถึงตู้เย็นบนเวทีนี้ด้วยนะครับ ท่านสามารถ อุดหนุนบัตรมัจฉาเพียงบัตรละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ
อันนี้อย่างที่ไหนวะเด้อ อันนี้ก็อบต.ท่าแม่รอบครับ ท่าแม่รอบก็งามอยู่ครับนี่เพิ่นก็มีแกะสลักมีดอกไม้ นะครับ ท่าแม่รอบนะครับ อันนี้ก็ตั้งเหนือเขาครับ เทศบาลตำบลทา ป่าดุกครับ ครับป่าดุกมีอย่างน้อ อ๋อมีอย่างน้อมีอย่างน้อโชว์ด่ะ มีต้นไม้ มีของก็มีกิจกรรมของเพื่อนนะครับ ที่เอามาโชว์เนาะ มีข้าวโพดหวานนะครับ เอ่อตั้งพุ้นไปมีข้าวโพดปลูกข้าวโพดนะครับ ก็ขอมาโชว์นะครับ โอ้
ตอนนี้นะครับของรางวัลของเรากำลังจะออกอีกหนึ่งรางวัลแล้วนะครับ
นี่ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
เป็นไม้ตียุงนะครับผม
เอามาถนัด ภาษาอังกฤษครับ อ๋อก็เป็น อันนี้ก็เป็นรูปนะครับ รูปภาพ กิจวัตรประจำวันของเพื่อนนะครับเนาะ อันนี้ก็ เทศบาล ท่าคุมเงินนะครับอันนี้ท่าคุมเงินเพิ่นก็มาเข้ามานี่อยู่ครับมี เอ่อ เพิ่นก็อ่าตั้ง ชาวบ้านเพิ่นเนี่ยอย่างเพิ่นก็เอามาโชว์ครับ มีกระเป๋ามีเสื้อผ้าเนาะ มีเสื้อผ้า
ผู้โชคดีของเรานะครับ เป็นนายวีรพงศ์นะครับ ผมมาจาก ตำบลทากาศของเรานี่เองนะครับ ได้รับของรางวัลเป็นไม้ตียุงนะครับ
อันนี้ก็เป็นเวทีนะครับ ว่าเวทีอย่าง เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แต่อีกก่อนนะครับเนาะ ก็ค่อยพักกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามฮับพอฮับชม คลิปของลุง kasem seresak อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกด ติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ลุง kasem seresak ด้วยนะครับเนาะ เหมือนเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ติดตามกันไปเลยครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ